มาค่ะพี่น้องเผยคำพูดของทางด้านพี่ฮอดดี้กับทางด้านนางเอกป๋อมแปมค่ะพี่น้อง เพิ่นได้มีการเว้าฮอดเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ บอกเลยนะคะว่าเป็นคำพูดที่น่าขนลุกมากๆนะคะจะเป็นไปได้อย่างไรคะพี่น้องนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นแอดมินมองว่าคนส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะนะคะแทบจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะแอดมินมองว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะอาจจะเป็นคนแรกอะไรที่เฮ็ดได้แบบนี้นะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะคะนี่ล่ะเดี๋ยวสิเปิดคลิปอ่าระหว่างทางด้านพี่ฮอดดี้กับทางด้านพี่ป๋อมแปมให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังไปพร้อมๆกันนะคะว่าคำพูดที่บอกว่าน่าขนลุกนี้คืออะไรนะคะทางด้านพี่ป๋อมแปมกับพี่อ่าฮอดดี้เพิ่นได้เว้าว่าจั่งใดนะไปฟังกันครับพี่น้อง
เลาบ่เลาบ่ค่อยเว้าออกคลิปหรอกพ่อใหญ่ฮอดดี้เลาสิเว้าอยู่บ้านเว้าหยังส่ำประสาเลานี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งนี่เป็น เป็นเด็กน้อยที่แบบแปลก อุ๋งอิ๋งข่าวแบบว่าก้าวเข้ามาคือ
บ่ได้ดังนี่แต่กี้อ้ายอ้ายบ่ได้ดังไงที่แรกแต่อุ๋งอิ๋งจะดังเข้ามาก็คือดังมือแรกเลย
มา ปึ๊กอย่างเงี้ย แม่นบ่
ดังมือขึ้นเวที
น้องมาครั้งเดียวใช่ไหมออดิชั่น
แม่นอันนั้นคล้ายๆว่านัดไหมนัด
นัดกันอ๋อ
แม่น อันพ่อโจเพิ่นนัดมาให้มาขึ้นเวทีมาออดิชั่นพอมาออกไลฟ์ออกคลิปก็ปังแต่แต่แรกเลย
อืม กระดังแต่แรกเลย
นั่นล่ะดังคลิปนั้นเลย
อุ๋งอิ๋งดังตั้งแต่วันแรก
แล้วตั้งแต่พุ่นล่ะ
พอยังวันดีมาได้ยินเสียงร้องจนได้แล่นขึ้นไปเบิ่ง
ก็พากันแล่นขึ้นไปนั่นล่ะทุกคนก็ที่ถ่าย YouTube ก็ปกติกำลังแต่งหน้าแต่งหยังเวลานั้นเนาะมันเป็นเวลาแต่งหน้าสิขึ้นทัวร์กรุงเทพก็เลยแล่นขึ้นไปไหมแล่นขึ้นไปถ่ายก็บ่ได้คิดว่าสิได้ยอดวิวหลายปานนั้นเดะแต่ละคนก็ได้
เนาะ
แม่นเพราะว่าเสียงดีแล้วมันบ่เด็กน้อยเสียงดีมาออดิชั่นเสียงดีก็เลยตกใจเอ๊ะเอาคือเสียงดีแท้คือว่าเด็กน้อยก็เลยแล่นพากันขึ้นไปถ่ายพอถ่ายแล้วซื่อๆก็ลงไปบ่คิดว่าสิแบบสิมียอดวิวสิมีหยังหลายปานนั้น
เออ บ่ได้คิดว่านางสิมาปังขนาดนี้แม่นบ่
แม่นแต่กลับแบบตื้นตั้มมันนะมันก็เลยอู้บ่ธรรมดาเอาแบบว่าก็ยาวมาแต่พุ่นล่ะ
อุ๋งอิ๋ง
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเนี่ยสำหรับคำพูดของทางด้านพี่ป๋อมแปมกับทางด้านพระเอกฮอดดี้เพิ่นก็เว้าอย่างชัดเจนเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องดังตั้งแต่วันแรกที่น้องมาออดิชั่นใส่คำว่าดังตั้งแต่มื้อแรกเด้ค่ะพี่น้องนะคะมีใครเป็นแบบนี้ไหมเคยมีใครเป็นแบบอุ๋งอิ๋งไหมนะคะแล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องบอกเลยนะคะว่าเรียกได้ว่าบังเอิญนะคะใส่คำว่าบังเอิญเกินไปไหมนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นนะสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งกับทางนั้นแม่หน่อยนะก่อนที่สิได้มาออดิชั่นกับบอสโจยมนินทร์สำหรับแม่หน่อยเพิ่นก็ได้มีการนี่ล่ะ ติดตามนะคะสำหรับบอสโจติดตามหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วจะบังเอิญอะไรขนาดนั้นนะคะในวันนั้นค่ะพี่น้องสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงอยู่ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งกับ อยู่ใกล้กับบ้านอุ๋งอิ๋งจังซี่แหม นะคะแล้วอยู่ดีๆบอสโจก็ได้มีการโพสต์ประกาศ แบบอยากสิให้อยากสิได้แบบ ศิลปินหญิง นะคะอยากได้ศิลปินหญิงพันนะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าสำหรับแม่หน่อย อยู่ดีๆเพิ่นก็ได้เลื่อนเบิ่งในแอปสีฟ้าค่ะพี่น้องเลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นโพสต์โพสต์นี้ประกาศรับสมัครของบอสโจยมนินทร์เป็นจั่งใดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเหมือนกำลัง ดังไฟสินึ่งข้าวประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะแม่หน่อยบอกว่าฟ้าวไปแต่งตัวนะคะแล้วนี่ล่ะไปออดิชั่นกับบอสโจยมนินทร์นะคะเป็นจั่งใดคือแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนแบบวันเวลาเป็นตัวจัดสรรอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง นะคะแล้ว อ่าแบบไปทำการแสดงหม่องอื่นนี่บอสโจเพิ่นบ่ทันได้ประกาศรับสมัครศิลปินหญิงแต่พอมาอ่ามาทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษบอสโจอยู่ดีๆก็ได้มีการประกาศรับสมัครศิลปินหญิงเอาลองคิดเบิ่งค่ะพี่น้องแล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งก็เว้าแต่งตัวแล้วก็เดินทางไปหลังฮ้านหลังเวทีเพื่อที่จะไปออดิชั่นใช้คำว่าไปออดิชั่นหลังฮ้านหลังเวทีกับบอสโจยมนินทร์เนาะพี่น้องเนาะได้เรียกได้ว่าสำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะในตอนที่ไปนะคะบอสโจก็ได้มีการถ่ายคลิปนะคะถ่ายคลิปเพื่อที่จะนำไปลงใน YouTube ในสื่อโซเชียลนี่แหละนะคะเพิ่นก็ได้ถ่ายคลิปนะคะแล้วปรากฏว่าหลังจากที่บอสโจได้มีการปล่อยคลิปนั้นออกไปค่ะพี่น้องโอ้โหเรียกได้ว่าคนเขามาเบิ่งคลิปนี้หลายแฮงล้วนแต่บอกว่าให้บอสโจรับอุ๋งอิ๋งเข้ามาจังซี่แหมนะคะเอิ้นว่าเด็กน้อยคนนี้นี่มีอะไรที่แปลกนะคะมีอะไรที่แปลกกว่าคนอื่นๆเยอะมากๆนะคะหลายคนก็คือสิได้เล็งเห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะ พระเอกฮอดดี้เพิ่นบอกว่า อ่า วันแรกที่อุ๋งอิ๋งมาน้องดังตั้งแต่มื้อแรกนะคะเป็นหยังคือบอกว่าแบบนั้นเป็นหยังถึงการันตีว่าอุ๋งอิ๋งดังตั้งแต่วันแรก พระเอกฮอดดี้รวมถึงศิลปินคนอื่นๆที่มีช่อง YouTube นะคะ ได้พากันแล่นขึ้นไปเทิงเวทีแล่นขึ้นไปเฮ็ดหยังเพื่อที่จะไปถ่ายคลิป ศิลปินที่มาออดิชั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มีการขึ้นไปร้องเพลงเทิงเวทีสาวน้อยนะคะแล้วปรากฏว่าโอ้โหพระเอกฮอดดี้นี่แบบพอได้ยินเสียงฟ้าวแล่นขึ้นไปเทิงเวทีทันทีแล้วก็ได้มีการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วหลังจากที่ได้มีการเผยแพร่ลงสื่อโซเชียลค่ะพี่น้องปรากฏว่ายอดวิวพุ่งการันตีเลยนะคะว่าอุ๋งอิ๋งดังตั้งแต่วันแรกที่ไปหาบอสโจจริงๆนะคะเอานั่นแหละเมื่อเจ้ามีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างถือว่าแปลกมากๆนะคะน้อยคนนะคะพี่น้องที่แบบว่าจะมีการไปออดิชั่นในวันแรกแล้วดังทันทีน้อยคนมากๆที่จะเป็นแบบนี้ แล้วสำหรับกระแสของอุ๋งอิ๋งมือแรกดังแล้วมือสองแห่งดังคักก่อนเก่ามือสามแห่งดังคักไปอีกแล้วดังมาจนถึงทุกวันนี้เรียกได้ว่าจากอุ๋งอิ๋ง แบบสาวน้อยบ้านนาผู้หนึ่งกลับกลายมาเป็นศิลปินดังที่มีชื่อเสียงในปัจจุบันนี้ เอาผู้เจ้าลองคิดเบิ่งแปลกไหมนะคะแปลกไหมอะไรจะขนาดนั้น หลายคนมองว่าอุ๋งอิ๋งก็คือสิแบบเป็นเอ่อเป็นเด็กน้อยที่แบบฟ้าส่งลงมาเกิดจั่งซี้แหม หลายคนคิดไปถึงขนาดนั้นเลยเดะค่ะพี่น้อง เด็กอะไรจะมีบุญวาสนาขนาดนี้นะคะ เอาก็ถือว่าสุดยอด วันทอก็ถือว่าสุดยอดนะคะแล้วก็ดังคักอีหลีเดะบัดทีนี้ค่ะพี่น้อง ดังจริงๆ แล้ว เอฟ ซี แฟนคลับในตอนนี้เชื่อไหม แค่เฉพาะบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แค่กลุ่มเดียวมีสมาชิกในกลุ่มบ้านฮักแสนกว่าค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็น่าจะเกือบสองแสนแล้วละมั้งนะคะ ตอนนี้สมาชิกเป็นเพียงแค่สมาชิกในกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนะคะพี่น้อง ยังเกือบสองแสนนะคะสองแสนสมาชิกในนั้น แล้วอันนี้คือแบบยังไม่รวมบ้านฮักอื่นๆ แล้วแอดมินบอกเลยนะคะว่าไม่เคยเห็นว่าจะมีกลุ่มบ้านฮักไหนที่มีสมาชิกถึงแสนขนาดนี้นะคะเพิ่งได้เห็นกับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเอากับที่ว่าสุดยอดก็การันตีเลยนะคะว่าดังคักส่ำใดนะคะแล้วก็สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องไม่มีวันไหนเลยที่น้องทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนไม่ภูมิใจ เรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งทุกวันจริงๆค่ะพี่น้อง เอิ้นมานี่ล่ะเป็นจั่งใดแน่สำหรับในช่วงนี้ ในช่วงนี้นะคะอุ๋งอิ๋งกับบอสโจกะมีการโปรโมทสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อแบบรัวๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ในอ่าในหมู่บ้านนะคะเหมือนจะมีการไปถ่ายละครกับทางช่องวันค่ะพี่น้องนี่เป็นจั่งใดได้เป็นศิลปินดังแถมได้เป็นดาราแบบเต็มตัวนะคะก็ถือว่าสุดยอดภายในระยะเวลาสองปีกว่าๆค่ะพี่น้องแต่ทำได้ขนาดนี้ ถือว่าไม่ธรรมดานะคะถือว่าไม่ธรรมดาในปีนี้เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งน้องเฮ็ดอิหยังหลายๆอย่างที่น้องไม่เคยทำบ่ว่าสิเป็นถ่ายภาพยนตร์จั่งซี้แล้วก็รับบทเล่นหนังเล่นละครจั่งซี้ค่ะพี่น้องแล้วก็อีกหลายอย่างอีกมากมายก็ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าสุดยอดทั้งนี้ทั้งนั้นก็อันนี้ละได้รับโอกาสจากบอสโจยมนินทร์นี่ล่ะนะคะก็อ่าถือว่าไม่ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเอานั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็ค่ะสวัสดีค่ะ